บอลจังหวะ2ได้ครับลุยต่อทันทีครับสิทธิโชค พาโสมองยาวแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหสิทธิโชคภาโสครับเห็นจังหวะของขวัญชัยออกมาไกลครับยิงซะเลยครับประตู เก็บบอลจังหวะ2ได้ครับลุยต่อทันทีครับสิทธิโชคแล้วครับแรมซี่ทันด้วยครับอยู่ที่บอลเปิดครับแรมซี่เปิดโค้งมาตรงกลางสกัดไว้ได้ก่อนครับจังหวะสุดท้ายโดยสถาพร เก็บบอลจังหวะ2ได้ครับลุยต่อทันทีครับสิทธิโชคพาโสมองยาวแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหสิทธิโชคภาโสครับเห็นจังหวะของขวัญชัยออกมาไกลครับยิงซะเลยครับประตูสุดสวยเลยครับตราดตีเสมอ2-2
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสุดยอดประตูของสิทธิโชคภาโสเลยครับลูกนี้ สวยงามจริงๆครับตาไวมากแล้วก็ ทำได้ด้วยครับโอ้โหน้ำหนักพอดีครับความแม่นยำพอดีครับ10 เต็ม 10ครับลูกนี้ครับ ประตูที่2ของเจ้ายาในฤดูกาลนี้ครับดูครับ มองแล้วก็ยิง โอ้โหถอยกลับไปไม่ทันจริงๆครับขวัญชัยเรียบร้อยครับ โอ้โห
โอ้โหนี่เกินครึ่งสนามมาเล็กน้อยด้วยนะครับคือขวัญชัยเนี่ยคือก็เตรียมออกมาเผื่อจะตัดอะไรครับแต่ที่ไหนได้ครับ เห็นอยู่แล้วสิทธิโชคแล้วลูกนี้น้ำหนักทิศทางมาพร้อมกันครับดูครับโอ้โห
โอ้ย
คือเสียบใต้คานเลยนะครับ
Ekoku. And Beckham saw Sullivan off his line. Oh! That is absolutely phenomenal. What an astonishing goal by David Beckham from the halfway line. Sullivan couldn't get back. Well, you might expect Eric Cantona to do that, but he will have admired it. David Beckham, surely an England player of the future.